ไม่ซื้อไม่ซื้อ แต่ถ้ามีคนให้ครูครูก็กิน <laughs> อันนี้ครูพูดเล่นครูไม่ได้จริงนะทีนี้ แล้วก็สิ่งที่ครูคิด ถูกต้องเลย หลังจากนั้นไม่นานหนังสือพิมพ์ลงค่ะ ลงว่าต้นทุนของเขาเนี่ยห้าบาท ก็คือน้ำผสมน้ำชาใส่น้ำตาล โฆษณาก็ฟรี เป็นพรีเซนเตอร์เอง ใช่ป่ะจำได้ป่ะ ดังนั้นมันห้าบาท และตอนนี้เหลือสิบบาทก็ยังขาย เห็นไหม ครั้งล่าสุดยี่สิบห้าใช่ไหม คุณจะ
สิบหกบาท
ก่อนหน้านี้เลยอ่ะออกใหม่ๆเลยอ่ะมันยี่สิบเออ
ยี่สิบ โออิชิ
เออประมาณอย่างเนี้ย ดังนั้นที่ครูไม่กิน เพราะครูคิดว่ามันเป็นสินค้าที่เอาเปรียบผู้บริโภค และตอนเนี้ย ใช้วิธีการที่มอมเมาสังคม
สู้กัน สู้กันตามราคา
ใช่ป่ะมอมเมาสังคมไหม
ตามราคา
มอมเมาสังคมอ่ะ
เย็น เอ่อ
แย่มาก
เย็นจับใจครับ เย็นจับใจกับ
จับเลี้ยง
จับเลี้ยงออกแบรนด์แรกเลยครับ ก็คือออกแบบ packaging จะลอกเลียนแบบก๊อปปี้แบรนด์กันครับ แต่เพียงแค่ว่า
สองบริษัทนี้ใช่ไหม
อิชิตันกับโออิชิครับ เพราะว่า
เพื่อนกัน
เมื่อก่อนอิชิตันก็เป็นของโออิชิขายหุ้นแล้วก็แบบเหมือนออกมาทำเองอะครับ
อืมอืม
กลายเป็นว่าสู้กัน
อืมอืมเนี่ยที่ครูพวกคุณทานกันไหม
ไม่
กินเหรอ แล้วครูเล่าเสร็จแล้วคุณกินไหม กินโอเคไม่เป็นไร
กิน
ไปเรียนจบมา
<laughs> มันเป็นอันนี้พูดตรงๆเป็นสิทธิของคุณ เรื่องของคุณแต่สำหรับครูครูไม่กิน <laughs> นะคะโอเค ค่ะ